ช่วยพ่อรีวิวร้านอาหาร ทำหน้าที่ลูกสาวสำหรับนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์รีบเคลียร์คิวควงแฟนหนุ่มไมค์ภัทรเดชไปหาคุณพ่อที่เพิ่งเปิดร้านอาหารที่จังหวัดแพร่ ซึ่งคุณพ่อขอร้องให้มาช่วยชิมเมนูอาหาร เนื่องจากลงทุนไปเยอะแต่ดันขายไม่ดีอย่างที่หวังไว้งานนี้เลยต้องวานให้ลูกสาวคนสวยมาช่วยการันตี โดยปุ๊กลุกได้โพสต์เสร็จภาพบรรยากาศร้านอาหาร พร้อมเขียนข้อความรีวิวเมนูเด็ดร้านคุณพ่อว่า คุณพ่อไปลงทุนเปิดร้านอาหารที่แพร่ลงทุนไปเยอะมากเลยบอกขายไม่ดีเลยลูกได้วันละสองโต๊ะมาช่วยชิมอาหารหน่อยไอเราก็รีบหาคิวปิดกล้องละครเคลียร์งานรีบไป คิดว่าอาหารรสชาติไม่ดีมั้งหรือสถานที่ไม่ดึงดูดตั้งใจจะไปติดตรงๆเลยจะไปบอกว่าต้องเพิ่มเติมโน่นนี่ ปรากฏว่าไปถึงอ้าวร้านชิลมากน้ำตกต้นไม้ทั่วร้านแต่งอย่างดีบรรยากาศชุ่มชื่น ทั้งร้านคิด ในใจสงสัยเพราะรสชาติอาหารมั้งพอลองกิน อ้าวเฮ้ยอาหารโคตรอร่อยไส้อั่วคือ the best เป็นไส้อั่วสูตรเฉพาะทางร้านย่างจากเตาถ่านกาบมะพร้าวกินแล้วรู้เลยว่าเตาถ่านคือบอกพ่อไปเลยว่าโคตรอร่อยเกิดมาไม่เคยไส้กินไส้อร่อยขนาดนี้พ่อดีใจใหญ่พอกินน้ำพริกหมูอวาอร่อยไปอีกกอร่อยมากก ที่ว้าวคือผักออกนิกปลูกปลูกสวนในร้านเลยไม่มีไรจะติเลยอร่อยทุกอย่างเลยอยากเชิญชวนคนที่อยู่แพร่หรือไปเที่ยวไหนแล้วผ่านจังหวัดแพร่ช่อแฮฝากแวะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะสำหรับร้านเปิดใหม่ไปก็จะเจอคุณพ่อตลอดรับจัดงานวันเกิดงานจัดเลี้ยงงานแต่งมีห้องคาราโอเกะและรีสอร์ทห้องพักวชรพร โอ เอส เค เก้าสิบหกพ่อสู้ๆนะคะพ่อตั้งใจยังไงพ่อต้องสำเร็จนะคะรักกกพิกัด Google Map ครัวสวนมะขามช่อแฮ